ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนิยายวายเรื่องนี้นะคะ เรื่องไม่ตรงปกจกตานะคะ ของคุณนักเขียน Mostly Cloudy นะคะ เป็นนิยายวายไทยเนาะของสำนักพิมพ์ Everwise นะคะ คือเรื่องนี้ feel good ตลกโบ๊ะบ๊ะอ่านง่ายแป๊บๆก็จบนะคะ คือตอนแรกเราเห็นจีบิใช่ไหม คือตลกมากทุกคน คืออันเนี้ยพระเอก <laughs> ดูดีหน้าตามอมแมมมากนะคะ แล้วอันเนี้ยคือนายเอก นายเอกของเรานะคะ ชื่อการรักเนาะ การรักนะคะ น้องเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นคนอื่นน่าสงสารนะคะ ก็ตามไปช่วยเนาะ เคยเจอกับพระเอก ซึ่งแบบหน้าตามอมแมมมากไหมดูดีพระเอกของเราหน้าตาแบบมอมมาก คือพระเอกจริงๆอ่ะเป็นคนรวยที่แบบโคตรรวย แต่แต่งตัวแบบเหมือนอยู่คนยุคหินเหมือนคนจนนะคะ แล้วก็โคตรกวนตีนเนาะ วันหนึ่งนายเอกนะคะ ก็ไปเจอพระเอกแบบสภาพเนี้ย น้องก็แบบสงสารทุกคน แล้วคือพระเอกไม่ใส่รองเท้าจ้านี่เห็นไหมแล้วน้องแบบสงสารน้องก็เลยเหมือนเอารองเท้ามาให้พระเอก คือตลกมาก คือทั้งคู่นะคะ match กันเนาะในแอปพลิเคชันเนาะ แล้วคุยกันมาประมาณ สอง เดือนละค่ะ ก็เลยเหมือนนัดเจอกัน แต่นัดเจอกันทั้งทีเนาะพระเอกของเราก็แบบเออเปลี่ยนลุคซะหน่อยแต่งเนื้อแต่งตัวทำเผ้าทำผมนะคะ ก็หล่อแบบนี้เลย ตอนเจออ่ะก็คือแบบทั้งคู่ก็คือสเปคของกันและกัน แต่ตอนเจอกันอ่ะพระเอกก็คือจำนายเอกได้ว่าเฮ้ยนี่มันน้องในทีมที่เขาทำงานด้วยนี่นาอะไรเงี้ย แต่นายเอกก็คือจำพระเอกไม่ได้นะ เพราะว่าลุคคือเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ตอนอ่านนะคะ ก็จะมีความแบบตลกโบ๊ะบ๊ะเออ แล้วเราก็จะมาลุ้นๆนะคะ ว่าพระเอกอ่ะจะบอกนายเอกเมื่อไหร่ว่าเขาอ่ะคือคนที่คุยกันในแบบแอปหาคู่อะไรเงี้ย เออ คือตลกมากทุกคน ถ้าใครอยากได้นิยายที่แบบตลกตลกเนาะอ่านแป๊บๆก็จบนะคะ เรื่องนี้เลยนี่ไม่ตรงปกจกตานะคะ ตามไปอ่านกันได้ค่ะ